เกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นจีนขึ้นเป็นจรวดบั้งไฟแบบไม่หยุด เรื่องใหญ่ของตลาดทุนทั่วโลกตอนนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าทุกสายตาพุ่งมาที่หุ้นจีนค่ะเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะถือเป็นสัปดาห์ที่หุ้นจีนเนี่ยขึ้นมาแรงสุดในรอบ ยี่สิบหก ปีกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งรอบนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่หุ้นจีน A shares ในตลาดจีนแผ่นดินใหญ่เท่านั้นนะคะแต่ยังรวมไปถึงหุ้นฮ่องกงด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยนะคะหุ้นจีนไม่ได้ขึ้นแรงๆแบบนี้มานานแล้วนะคะล่าสุดนะคะที่ตลาดหุ้นจีนเนี่ยขึ้นด้วยอัตราเร่งที่เร็วและแรงแบบนี้เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กันเลยทีเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นจีนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง HumanSoft ช่วยได้จัดการเงินเดือนปัญหาซับซ้อนที่ทุกธุรกิจต้องเจอ ส่งผลต่อพนักงานและความสำเร็จของธุรกิจในระยะยาว HumanSoft ช่วยจัดการทั้งระบบคำนวณเงินเดือนอัตโนมัติ สรุปรายงานและมี เอ ไอ ช่วยแจ้งปัญหา ทดลองฟรี สามสิบ วัน humansoft dot co dot th
ผมคงตกรถหุ้นจีนแล้วแต่จะให้ซื้อตอนนี้ก็ทำใจไม่ได้นี่คือคำกล่าวของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรต้นแบบนักลงทุนเน้นคุณค่าของประเทศไทยที่เขียนเอาไว้นะคะในบทความของอาจารย์นิเวศน์ที่มีออกมาเป็นประจำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะจุดกำเนิดของเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาค่ะที่ทางรัฐบาลจีนนั้นได้ออกมาประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่จนหลายคนเรียกว่าเป็นบาซูก้าทางเศรษฐกิจนะคะซึ่งมีอะไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆไปไล่ให้ฟังกันค่ะเริ่มต้นจากการประกาศลด อาร์ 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 หรือ Reserve Requirement Ratio อัตราส่วนเงินสำรองขั้นต่ำธนาคารลงมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะและคาดว่าจะมีการปรับลดลงได้อีกภายในปีนี้ ต่อมาค่ะมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้แล้วก็เงินฝากลงต่อเนื่องด้วยการลดอัตราเงินดาวน์สำหรับการซื้อบ้านหลังที่สองแล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่อยู่อาศัยที่ยังค้างชำระอยู่รวมไปถึงมีการประกาศโครงการอัดฉีดสภาพคล่องพยุงตลาดหุ้นวงเงินกว่า สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่รัฐบาลจีนเนี่ยมีการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะซึ่งหลายคนก่อนหน้านี้ก็คิดว่ามันน่าจะเหมือนกับครั้งอื่นๆที่ผ่านมาแต่ตลาดหุ้นจีน reaction กับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้ไม่เหมือนกับรอบก่อนๆค่ะและถ้าจะมาถามเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไรนะคะก็ต้องบอกว่าข้อแรกเนี่ยแพ็กเกจการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้ตอนแรกหลายคนเรียกว่าเป็นมินิบาซูก้านะคะแต่พอประกาศออกมาแบบต่อเนื่องเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยปรากฏว่าแพ็กเกจการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้จากทางการจีนนั้นเรียกว่าเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบมากส่วนข้อสองก็คือสภาวะของตลาดหุ้นจีนก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าพูดถึงหุ้นจีนหลายคนเบือนหน้าหนีเลยนะคะเพราะว่าถ้าจะให้เห็นภาพเนี่ยก็เปรียบเสมือนซากซอมบี้ที่เดินได้ค่ะไม่มีใครที่สนใจหุ้นจีนอีกต่อไปนะคะลงแล้วลงอีกลงจนไม่เชื่อสายตานะคะว่าหุ้นจีนเนี่ยจะซื้อขายกันด้วยราคาที่ถูกขนาดนี้ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยนะคะ ก็คือหุ้น เจ ดี ค่ะ ที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม e-commerce ชื่อดังของจีนอย่าง เจ ดี ดอท คอม นะคะ มูลค่าของบริษัท เจ ดี ดอท คอม เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้านฮ่องกงดอลลาร์ แต่ว่าเงินสดในมือของ เจ ดี เนี่ยนะคะ มีอยู่มากถึง สองแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านฮ่องกงดอลลาร์ค่ะ คิดดูสิคะว่าแค่เงินสดที่บริษัทมีอยู่เนี่ยก็มากกว่ามูลค่ากิจการของทั้งบริษัทแล้ว ซึ่งหลายคนที่เป็นนักลงทุนแล้วเคยได้อ่านตำราของเบนจามินเกรแฮมเนี่ยมันเป็นหนึ่งในคำแนะนำของเขาเลยนะคะว่าให้เราเนี่ยลงทุนในบริษัทที่เรียกว่า net net นะคะ นั่นก็คือการไปมองหาค่ะว่าบริษัทไหนนะคะที่มีเงินสดในมือของบริษัทนั้นๆเนี่ยมากกว่ามูลค่ากิจการที่เป็นอยู่ในปัจจุบันซึ่งในเวลาที่เราอ่านหนังสือของเบนจามินเกรแฮมเราก็อาจจะบอกว่าโหเป็นไปไม่ได้หรอกหาได้ยากมากนะคะ จะมีบริษัทแบบนี้อยู่ที่ไหน นี่แหละค่ะ เกิดขึ้นแล้วในตลาดหุ้นจีน ในช่วงก่อนหน้านี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าตลาดหุ้นจีนนั้นถูกซื้อขายกันนะคะ ในระดับ valuation ที่ต่ำมากค่ะ ต่ำทั้งเมื่อเทียบกับตัวเองในอดีต แล้วก็ต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าสะท้อนภาพที่ขาดความเชื่อมั่นแล้วในตลาดหุ้นจีนนะคะหมดอะไรตายอยาก ไม่มีใครอยากได้ของ ไม่มีใครอยากได้ตลาดหุ้นจีนอีกต่อไป เรียกง่ายๆก็คือเหมือนซากซอมบี้ที่รอให้คนเนี่ยมากระตุกให้ฟื้นคืนชีพ ทุกคนเคยเป็นไหมคะ จะมีของอยู่ชิ้นหนึ่งค่ะ ที่วางไว้อยู่ตรงนั้นแหละ แล้วของชิ้นนั้นเนี่ยพอไม่มีใครสนใจก็จะไม่มีค่าเลยนะคะ แต่อยู่ดีๆค่ะ เมื่อมีคนเดินผ่านมา คนแล้วคนเล่า แล้วก็เริ่มหันมาบอกว่าวิของชิ้นนี้ดีจังเลยนะคะ แล้วเมื่อมีคนบอกว่าดีพร้อมๆกันเนี่ยของชิ้นนั้นจากที่ไม่เคยมีค่าอะไรเลย ก็จะมีค่าขึ้นมาทันทีในเวลาอันรวดเร็ว และพอคนกลัวพลาด กลัวที่จะตกรถ คนก็เลยแย่งกันซื้อใหญ่เลยค่ะ ทำให้ราคาของหุ้นจีนที่ผ่านมาเนี่ยสะท้อนภาพนี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งภาพนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะว่าผลตอบแทนของหุ้นจีนนะคะ ผ่านตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้น ซี เอส ไอ เนี่ยย้อนกลับไป ยี่สิบสี่ กันยายนค่ะ วันนั้นบวกขึ้นมาทีเดียว สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า กันยายนบวกต่ออีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหก กันยายนบวกต่ออีก สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเจ็ด กันยายนก็บวกต่ออีก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องมาจนถึง สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาก่อนที่ตลาดหุ้นจีนจะเข้าช่วงของ Golden Week เนี่ยนะคะ หรือว่าวันหยุดชาติจีนเนี่ยบวกไปวันเดียวเลย แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมเป็นผลตอบแทนกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในแค่ ห้า วันทำการนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยอีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจก็คือวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ปริมาณการซื้อขายในตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นของจีนเนี่ยนะคะ ครึ่งชั่วโมงแรกเท่านั้นเองนะคะ สูงถึง สี่จุดหก ล้านล้านบาทค่ะ ตัวเลขนี้เยอะขนาดไหน ก็ถ้าเทียบกับตลาดหุ้นไทยบ้านเราเนี่ยเรียกว่าถ้าวันไหนเนี่ยนะคะเทรดกันเป็นแสนล้านก็เรียกว่าเยอะแล้วนะคะ แต่เนี่ยตัวเลขที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นสูงกว่านั้นถึง สี่สิบหก เท่าตัว ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะเกิดภายในระยะเวลาครึ่งชั่วโมงแรกหลังการเปิดตลาดเท่านั้น และแน่นอนค่ะว่าคำถามสำคัญก็คือการปรับตัวขึ้นมาเป็นบั้งไฟพญามังกรแบบนี้ ภาพต่อไปของตลาดหุ้นจีนจะเป็นยังไง จะมีการย่อตัวหรือไม่ หรือว่าหุ้นจีนจะไปต่อได้ในระยะยาว ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตนะคะ แต่หนึ่งในซีนารีโอที่เป็นไปได้ก็คือตลาดหุ้นจีนนั้นอาจจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วแบบที่หลายๆคนไม่รู้ตัวเลยก็ได้เช่นกัน